อันนี้ไม่ได้ติเนี่ย
หมอปิดฝาสีเหลือง
มาเสื้ออะไรหรือว่าสายดาว
สายดาวเว้ย
เทิงเทิงเทิงหมอพี่ทั้งเตือนออก
อันนี้ตัว
หมอ
ว่าถึงเหลืองแล้วว่า
เออ อันนั้นมันเป็นเรียบมันสิสั่น สายสิบ่ถึง
โอ้บันสายดาว
มึงดู เพื่อนปะว่ามันซอยดาว
สายขึ้นเหลืองอยู่บับโถ
สายเหลืองเด่น
สายเหลืองตัวนี้ไหม
สายเหลืองอยู่เจ้าอ่ะ
เออ แต่ว่าสาย
ไปมึงดู
ครับสวัสดีช่องเต่าน้อยครับ วันนี้เรามา modify A100 กันต่อ ในยุคของช่างเอก
เดี๋ยวดูว่าข้างในเป็นอะไร
เราสั่งอะไรมา ก็วันนี้เราก็ได้มาก็จะเป็น คาร์บูเรเตอร์ A100 ใหม่แกะกล่องเลยครับ คาบูได้มาแล้วใหม่ๆในราคาแค่650 บาท ลูกเดียวลูกสุดท้ายในร้านสอ อะไรนะ อยู่ขอนแก่น สอขอนแก่น อันนี้ก็เป็นชุด ไฟท้าย แกะดูกัน
เอาครับนะ
เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนคาบูกัน
ออกยากเป็นนอดตัวนี้
ถอดออกแล้วตัวกล่องเอาทิ้งไป ทิ้งไป <laughs> แต่ของใหม่
ของเก่า
แต่ใหม่ลืมเก่า ครับ ขั้นตอนการใส่เข็ม ใส่คันเร่ง อ๋อตัวนี้ขึ้นเป็นตัวแบบเร่งสปริงดีขึ้นดีเลย
เดี๋ยว
ตึงหมดเลย
สิบ่ได้เป็นไรสายคันเร่งใหม่ติ เดี๋ยวเราใส่นี่ก็ต้องไล่ขึ้นมาก็ได้
มาเทสอีกครั้งหนึ่ง มีการตดอีก
เทียนบ่ดีห้อง หัวเทียนเก่าเด้
เออ
มานี่แม่น โอ้ยหัวเทียนใหม่เด้
ควนออกเลย ควนเลยยาวเลยดู คือ
เดี๋ยวต้องปิดฝาสตาร์ท
ก็ลองหลายๆวิธีครับ
แล้วตอนนั้นได้เปลี่ยนไหนยังก่อน เป็นท่องยังก่อน
นัก ฮะ
ท่องแดงท่องเหลืองท่องเหลืองท่องขาวยังก่อน
เรื่องของ เอโอกอยู่มันจาบเลย
เปลี่ยนยังใช่ไหม
ท้องขาวเหรอท้องคุณเหรอ
มีส่วนในตรงนี้ อ่ะ อยู่นี่มีส่วนนี่
แม่น คือรถพวกนี้ทองขาวมันสิตาติดยากหน่อยแต่ว่าได้ติดแล้วก็ติดเลยเขา
เปลี่ยนไปบ่เนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นจัง
ก็ทองขาวกันนั่นแหละตัวเก่าน่ะ
บ่ตอน ตอนนั้นอาจจะเพิ่นเปลี่ยนให้ติ
เออ
อ้าย
มันมากับรถ เปลี่ยนของใหม่ใส่มันนั่นโอ้
ไปของไม่ใส่ไป
ก็บ่ถือว่าของใหม่ของติดรถอีกคันหนึ่งของเราใหม่ก่อนสินั่นเนาะวะ
อันนี้เพียงให้เห็นเป็นท่อยังก่อน
ทองขาวกันแต่ที่สั่นเฮาก็ซื้อเปลี่ยนก็ได้แต่มันยากมันบ่ตก
อันนี้เป็นสองที่เลยสองที่หน่อยแม่นครับมันพอใหม่พอใหม่พอใหม่
ขายยังขายยัง หายแล้วเคสรถ เบรกไม่มีแล้วเอก ไปแล้ว ช่างไปลองรถ ไม่มีเบรกด้วย มาแล้ว
หาเก็บบ้างครับพ่อ
คือว่าหายากอยู่
บางไป บางไปเนี่ย
ตั้งแล้ว ว่าความอะไรอยู่
มันเหลือไปเนี่ยเหลือ
เรื่องเดียว
เดี๋ยวโอเคนี่แหละ เดี๋ยวโอเคอยู่มันค่าบูไหม คิดบ้างบ่อน เดี๋ยวไปเทสค่าเลี้ยงกันไหมกัน
เบรกหน้าอยู่ปานนั้นถือกาบิดแฮก
บ่อยู่แหละ
เปลี่ยนสายไม่รู้เดี๋ยวมา
แม่น
พอลอยเด้อ ไปซื้อไปมีนี่500นี่พอได้ จวดอยู่นี่ มันบ่ดีแล้วสายมันก็สิยานไปคือ หมอยก็จะหดเบิดแล้วตัวหมอยคนเลย โอ้ดีจัง กันยาก
สายคันเร่งกับย่าน
เออ
เนี่ย
นั่นแหละ
ก็ยังมันดีบ่ดีกลับเนี่ย
เห็นไหมเนาะ โอ้ว่าเปิดสวิตช์เว้ย
ฮะ
ว่าเปิดสวิตช์ดิเมื่อกี้
บ่ได้เปลี่ยนนี่เนี่ย มันตั้งมาจากอันนี้ ขาวขึ้นนิดนึง สุดเลยเนี่ย